สวัสดีครับเกอร์ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะทำการ Right Reaction กับคลิป Skibidi Toilet ตอนที่ เจ็ดสิบสาม ครับผมนะ ก็มาถึงตอนที่ เจ็ดสิบสาม กันแล้ว เราจะดูกันแบบ full episode อีกเช่นเคยผมนะ แต่ก่อนอื่นต้องขออภัยทุกท่านอีกครั้งครับผมนะ ก็คงได้ยินแล้วใช่ไหมว่าเสียงผมเปลี่ยนไป ตอนนี้ผมน่าจะไม่สบายผมนะเสลดเต็มคอมากเสียงใช้ไม่ค่อยได้ต้องขออภัยที่เสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง ทนกันไปก่อนครับผมนะโอเคอ่ะหลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้เห็นถึงการดวลกันระหว่างตัว Gman แล้วก็ไอ้ Skibidi หน้าหล่อครับผมนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นมิตรแท้หรือศัตรูถาวรหรือไม่หรืออย่างไรก็ตามที จะว่าไปมันไม่มีซับด้วยเนี่ยอันนี้ บักแมม หลายท่านก็ให้ซับไตเติลความหมายของแต่ละคำที่แต่ละตัวพูดในครั้งที่แล้วต้องขอบคุณมากครับผมนะ ถ้าเกิดว่ามีใครพูดอะไรในคลิปนี้ที่มันไม่โชว์ซับมาก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์ไว้แล้วกัน โอเค อืม อ่ะ งั้นเราก็มาดูกันเลย โอเคมา โอ้ damn ขาดครึ่งเลยเรา อ assassin เออ เอ้ย เดี๋ยวยังช่วยได้อยู่อ่ะ ช่วยได้ว่ะยิบโยกู <laughs> อ๋อ เออ แล้วก็ไม่หายไป โอ้โห เพื่อนตายทีละคนนะผมนะ เออ อ้าว ย้อนภาพกลับไปคืออะไร เออ อ้าว วุ๊บ นี่ไงบางตัวก็เก็บไปรักษาได้ต่อใช่ไหม หืม เย่ โอเค โอ้ ย้อนภาพกลับไปดูความเดิมที่แล้วแล้วมาเหรอ ทำไมเราต้องย้อน โอ้ ตอนสร้าง Titan Cameraman ใครมันกดย้อนดูเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่เริ่ม เย่ ย้อนสภาพตอนสมัยปลังเจอร์ยังหล่ออยู่ผมเนี่ย โอ้ damn พุ่งมาอย่างน่ากลัว จะย้อนไปถึงไหนโอ้ ย้อนมาถึงตอน อู้ เว้ย วอตตัวละครคน ครั้งแรกที่เห็นตัวละครคนเยอะขนาดนี้ผมเนี่ย มันพูดจริงด้วยเนี่ย แล้วไม่มีซับเวยเนย <laughs> ผมให้ดูอีกทีนะ นี่ค่อนข้าง confirm นะ ไม่มีซับจริงๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้เปิดซับ เม้ง <laughs> Damn what ไปถึงเวลาบู๊ผมเนี่ย ว้าเฮ้ยเดี๋ยว Damn อาวุธตัวเรานี่เท่มาก Damn บ้าบอไอ้นี่อุ้ยกระโดดถีบ Rider Kick อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเท่มากตัวนี้ โอ้บังเจอร์แบบพิเศษ จิ้มโอ้โหเข้าหน้า อี ยัด อืม ทิชชูไว้ โอ้โชว์นิ้วกลาง ตัวเราแม่ง badass มากผมเนี่ย เป็นไงบ้างเรา เอาเอาแขนหาย โทษโทษโทษผิดผิดข้าง <laughs> อื้อหือ ระเบิดตูมโอ้ ได้มี lock on ด้วยโคตรเท่ วู้ lock on แล้วก็ อื้อหือ snipe bot เลยผมนะ เย่ ค่อนข้างเท่มากตัวนี้ โอ้ยโอ้ยเอ้ยโหย Skibidi โชว์กล้าม แม่งเท่เกิน กล้ามอย่างใหญ่ เดม ยายรอยยิ้มวี <laughs> โอ้วัด เอาหนีเลย มีตัวอะไรมาไง ไททัน what the ซาซาไซแอนทิส เอ็งตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เว้ยวะ เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะอ้าวหวัดดีทีวีวูแมนทำอะไรมา เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยว Scientist ทำไมมาเป็นพวกเรา โอ้ ยิงล่วงเลยผมเนี่ย Gman มา อู้ Gman ตกใจ what ตกใจว่าทำไม Scientist ถึงมาช่วยฝั่งเราดิ เออ the fuck is going on อีกระแทกแม่ง what มันสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าควบคุม Scientist ได้ เอ๊ะ แต่ Gman ก็ระเบิดทิ้งไปแล้วผมนะ ผมตกใจเลยทำไมมันอยู่ฝั่งเรา นี่อ่ะ เอาอ่ะ อืม ยิงยิง แต่มันใหญ่เกินยิงไม่เข้าป่ะ โอ้ มันจะยิงเรา ใจเย็นก่อน โอ้ อะไร โอ้โอ้ มาแล้วนะ เป็นพวกไททัน ยิงสีแดงๆอย่างนี้ นี่ไง <laughs> ไททันสปีกา คาเมล่าก็มานะ พร้อมแขนใหม่ด้วย Gman บอกอีกแล้วไอ้พวกนี้ แน่นอนต้องพี่ต้องมาด้วยให้ครบแก๊ง เมื่อกี้มันก็พูดอะไรด้วย อืม บอกผมแล้วกัน มันไม่มีซับ ไม่ มันพูดกันบ่อยด้วยหลังๆเนี่ย โอ้ นี่ไงโอ้ ไม่เข้า มีผมมีโล่กันหลัง ไอ้ตัวนี้มันก่อเยอะมาก โอ้ ยังไง ดูดเลยผมนะ ไม่กลัวด้วย อุ้ย นี่เนี่ย ตก โอ้โอ้ย ยังไง ตอนแรกกันได้ เริ่มกันไม่อยู่ โอ้โห แต่พวกไททันนี่ตีหนักครับผมนะ โลเริ่มรับไม่ไหว แต่ Gman โซโล่สามไททันเลยวะ ได้มันขนาดนั้นเลยเหรอ นี่อ่ะตบทิ้งเลย ไม่เอา ไม่เอา เนี่ย เก่งเลยเกินนะเราเฮ้ย วะ มาจากไหน โอ้โหย ตี ยังไงสามไททันก็ โอ พี ผมนะ แล้วก็นี่แขนใหม่หมูยิง beam What the มาข้างหลังฮะโอ้ไม่ทันกันโดนเต็มเต็มเอาแล้วผมนะ Gman กัดแม่มเลยอ่ะอู้ยัดปากอิวอือหือจะรอดไหม Gman โดนลุมขนาดนี้โอ้โหโอ้โอ้เอาเอาโดนมันจะโดนอีกแล้วเนี่ย Skibidi เข้าหลังอย่าบอกนะว่าเอออีกแล้วอ่ะ <laughs> โดนอีกแล้วอ่ะตบกลิ้งเลยเอไททันทีวีบอกมันโดนอีกแล้วเด้ <laughs> ควบคุมอีกแล้วเหรอโอ้มันอุ้ยจับหัวแล้วดังพื้นโคตรเท่ครับผมนะแล้วก็เผาหน้าเลยเออเดี๋ยวหรือนี่คือจุดจบของ Gman โอ้นี่เนี่ยโอ้ Skibidi กล้ามาข้างหลังของผมเนี่ยเออยังไม่ตายเลยนะนี่พลิ้วเหลือเกินโอ้ Skibidi นิวเคลียร์ระเบิดโอ้ไปมาไททันจะจบซะเองครับผมนะ What the อ่าแย่ความที่พลังของ Gman เว้ยโอ้ดามโอ้โหจะสู้เหรอจับหัวจับทำไมอ่ะดีโอ้นี่แน่โอ้โหเรียบร้อยไหมโอ้มาจากไหนเย้าโอ้สปีก้ามาพร้อมกับมีด what the what what อีเองโดนควบคุมไม่ใช่เหรอหลุดมาได้ยังไงเนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหหลุดมาเฉยผมนะโอ้โหยังไม่ตายโอ้ยตะโกนซ้ำอ่ายังงงมันหลุดมาได้ไงแล้วไปเอาดาบมาจากไหนอุ้ยอื้อเอาต่อยใหญ่อือหือแต่ G-Man นี่ถึกมากผมนะโดนหลายอย่างมากโอ้หลบได้ก็ยังไม่ตายก็ยังหลบได้โอ้โหนี่ตายยากจริงฮะเอื้อไอ้นี่มันอืมเล่นขนาดนี้โอ้พลังทีวีแดงอื้ออื้อมันก็ยังมีโล่มีอะไรมันถึกจริงเนี่ยมันก็ยังไม่ตายแต่มันใกล้แล้วผมนะสัมผัสได้โอ้โหดาบจิ้มเข้าหน้าฉันต้องรอดไปให้ได้นี่ได้ยินมั่นใจขนาดไหนมันจะรอดไปได้โอ้โหดูดของมาอีกวุ้งชนหนึ่งทีแล้วก็เพ่นเพ่นเนี้ยอ่ารอดอีกแล้วแต่รอบนี้ไททันเจ็บหนักจริงครับผมนะเฮ้ยหัวร้อนเลยผมนะมันรอดไปได้อีกแล้วเฮ้ยดูหน้ากริ้วโกรธมากหน้านี้คือโกรธสุดแล้ว <laughs> แดมมันก็ยังรอดไปได้ เออ เป็นไงมั่ง Titan Camera เละดีครับ ดียังขยับได้ แล้วเองไง เออ มานี่คีบมา เขาคีบอย่างนี้เหรอ ไปเกาะหลังตัวไป โอ้โห ถึงกับต้องมีไม้ไม้ค้ำเดิน <laughs> เจ็บหนักมากจากรอบนี้ผมเนี่ย ส่วนตัวเราอย่างเท่ หืม โอ้ใครแวบมา โอ้ ทีวีตัวใหม่ ค่อนข้างเท่ ทีวีแมนป่ะ โอ้ ดูเจ๊งอยู่ เออ ทำไง อันนี้ซ่อมแล้วอ้อซ่อมง่ายเหรอ โอ้โห What the Black Skibidi อ้าว ไม่ทันนี่แน่ อย่า ที วี Woman แต่ละคนเริ่มมาเคลียร์สถานการณ์ผมนะ หลังจากการหนีไปของ Gman เราจะบินไปไหน โอ้ย อย่างไวยาอะไรมาจากไหนจิ้มหน้าแม่งโอ้จะปะอุ้มเข้าให้ ตัวนี้อาวุธครบจริง มีอาวุธของทุกคนนะผมเนี่ย โดยพลังแห่งทุกคนเราจะมาถึง เอ๊ะ ล็อก นี่อะเราแดม เอ๊ะ
It's not one of them. You're an ally.
นายเป็นเพื่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เย้ เรามาเจอฝั่งมนุษย์แล้วผมนะโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ดูมาเจ็ดสิบกว่าตอนที่เราได้คุยกับฝั่งมนุษย์ครับผมนะ มีมนุษย์เหลืออยู่ด้วยอ๋อ แต่แม่งเอ๊ะตอนนี้มันพูดเยอะมาก ผมจะไปหาซับได้ที่ไหนเนี่ย ผมไปหาซับก่อนดีกว่า โอเคผมนะ ผมจะมาไล่ดูพวกตอนที่เป็นแค่เศษๆครับผมนะ เพราะเหมือนตอนรวมมันไม่มีซับ for some reason ผมดูตอนรวมเสร็จแล้วต้องกลับมาดูตอนเศษๆด้วยจะได้ลองมองหาซับครับผมนะเออ ไม่มีที่ให้หนีแล้วโว้ย ตรงนี้มันบอกโอเค ไอ้โง่ แกไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรตามมา ไม่ว่าอะไรมันจะมา เย่ แกไม่รอดไปเห็นมันหรอกแดมโคตรเท่ตรงนี้ผมนะ Titan ที วี มา เพื่อ scientist damn ก็คือไอ้นี่นี่ต่อสู้เพื่อ scientist เหรอ damn มันโคตรแบบมีเกียรติเหมือนกันเนี่ย ล้างแค้นให้ scientist damn ก็ว่าทำไมมันแกร่งขึ้นผมนะ มันต่อสู้ให้คนอื่นเอง เดี๋ยวอะไร แกต้องการฉัน อืมขอแกต้องการแค่หัวแกนี่แหละ โอ้โห ตายซะ damn โคตรเท่ แล้วก็บทสนทนาตรงนี้ของพวกคนนะผมเนี่ย มาดูกันหน่อย เดฟดูข้างหลัง แอมองกล้อง ฉันโอเค อืม โอเค โอเคเราพร้อมแล้ว ไปที่ phase one เคที่เน่มีการหันมามองกล้อง เปิดประตูได้ นั่นเป็นตอนทดลอง Skibidi หรือเปล่าไทยเดา เอนั่นคือคำพูดของกลุ่มคนนะผมนะ โอเคนั่นน่าเป็นทั้งหมดที่ผมพลาดไปคำพูดครับผมนะมันจะเหลืออีกตอนตอนพิเศษที่มันเพิ่มเข้ามาตอนรวมตอน ก็คือตอนที่เจอกลุ่มคนเดี๋ยวผมนั่งฟังแล้วเดี๋ยวดูว่าพูดอะไรมั่ง เดี๋ยวหยุดยิง
It's not one of them.
นี่ไม่ใช่หนึ่งในพวกนั้น
You're an ally.
แกเป็นพวกเรา
Right?
แมนบอ แล้วก็เย่ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เรามาเจอกลุ่มคนกันแล้วผมนะ ต่อไปจะเป็นยังไง เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมใครอยากดูผม reaction ต่อไว้กดไลค์กันเยอะสำหรับก่อน goodbye หน่อย good night พิว